สวัสดีครับวันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับก็สวัสดี ในวันแม่เลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกับคลิปทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้งสิบสองราศีสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีตุลหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ก็ห่างหายกันไป สองสาม วันนะครับพอดีว่าไปธุระนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้คนราศีตุลจัดเข้าอยู่ในกลุ่มของอันดับที่สองทับสามก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภต้องเรียนว่าอยู่ในทิศทางที่เริ่มต้นดีมากๆอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจว่าคนราศีตุลจะมีโชคจากเด็กผู้หญิงผิวขาวเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณและที่สำคัญถ้ามีใครเด็กผู้หญิงลักษณะแบบนี้ เอาลอตเตอรี่ยัดใส่มือให้เนี่ยเลขมันจะไปตรงกับกทรถของเราพอดีต้องบอกเลยว่านั่นคือที่มาของการจะมีโชคมีลาภ สำหรับรายละเอียดจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นนะฮะฝากไว้นิดนึง การติดต่อดูดวงกับผมหมอกิตสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยตรงหน้าจอในกรณีถ้าต้องการอยากจะโทรเข้ามาสอบถามก็ติดต่อเข้ามาได้ตามลิงก์เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในระยะสั้นๆก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คือสิบสองสิงหาไปสิ้นสุดที่วันที่สิบหกสิงหาที่จะถึงนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม มามองกันในเรื่องของการงานก่อนคนราศีตุลรอบฝั่งนี้การงานถือว่าหนักและก็เหนื่อยพอสมควรทีเดียวนะครับมีโอกาสที่คุณจะพลาดงานตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นต้องตระหนักต้องรอบคอบต้องละเอียดดูแลให้ดีๆยิ่งถ้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นหัวหน้าหรือว่าอยู่ในกลุ่มผู้บริหารการงานคุณอาจจะหนักและก็เหนื่อยพอสมควรทีเดียวแต่ว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นได้ พอหลังจากวันที่สิบหกผ่านไปแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับ กลุ่มคนที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆในรอบปักนี้คือท่านที่อยู่ในกลุ่มงานราชการคนที่เป็นเซลล์ขายรถคนที่ทำงานเกี่ยวกับเต็นท์รถหรือคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจด้าน Import Export รอบปักนี้ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีครับแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ทำให้คนราศีตุลเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจต่อไปในอนาคต สำหรับอาชีพเหล่าพนักงานบริษัทห้างร้านหรือท่านที่ทำงานเกษตรกรหรือคนที่ทำงานขับรถขับรารอบปักนี้ดวงการเงินการงานของคุณถือว่าไปได้ดีในทิศทางที่ดี เพียงแค่คุณจะรู้สึกว่างานมันหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นแต่รายได้มันคล้ายๆกับว่ามัน drop ลงบางทีอาจจะมีการขอลดเงินเดือนลงด้วยซ้ำไปเพราะนั้นคนราศีตุลต้องระวังนิดหนึ่งนะในเรื่องของการทำงานแต่หากผ่านช่วงเวลาที่วิกฤตเช่นนี้ไปแล้วเนี่ยคนราศีตุลก็จะค่อยๆกลับฟื้นขึ้นมาอีก แล้วมันกลับฟื้นในคราวนี้จะทำให้เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยคือเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนั่นเอง คนราศีตุลมีบางกลุ่มบางคนที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานอยากจะออกไปทำที่อื่นหรืออยากจะไปทำอาชีพอิสระบางคนนึกอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวถ้ามองโดยภาพรวมต้องบอกว่ารอบปักนี้ดวงคนราศีตุลการจะไปทำธุรกิจส่วนตัวยังอยู่ในภาวะที่ต้องรอไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปมันก็จะดีเองนะครับ เรื่องราวของการงานก็เป็นลักษณะแบบนี้ถ้ามองเรื่องของอุปสรรคปัญหาก็ต้องบอกว่างานมันหนักและเหนื่อยบางครั้งรายได้เท่าเดิมแต่งานมันเพิ่มขึ้นมาหรือบางทีก็อาจจะรายได้ลดลงแต่งานเพิ่มเติมมากขึ้นหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานก็สุดแท้แต่ว่าในกลุ่มงานหรือว่าสายงานที่เราทำอยู่จะเผชิญกับภาวะแบบไหนอย่างไรช่วงเวลาที่วิกฤตทางเศรษฐกิจกำลังรุนแรงแบบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็ต้องระมัดระวังให้ดีการทำงานก็ควรจะต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพราะมันคืออนาคตสิ่งที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถหรือบางคนกำลังส่งลูกเรียนอยู่หรือบางคนกำลังต้องการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินเพราะฉะนั้นพื้นฐานทางการเงินถือว่าสำคัญ การงานของคุณเป็นตัวผลักดันให้การเงินของคุณโดดเด่นนั่นเองเพราะฉะนั้นคนราศีตุลก็ต้องระวังทำเสียตั้งแต่วันนี้ให้ดีแล้ววันต่อไปมันจะบริบูรณ์สมบูรณ์เองนะครับ เรื่องราวของความรักไม่มีอะไรน่าห่วงในช่วงปักนี้นะครับแม้จะมีปัญหาปากเสียงทะเลาะกันบ้างแต่ชาวราศีตุลก็สามารถที่จะเคลียร์แล้วก็ผ่านพ้นได้ด้วยดี นอกเหนือจากเรื่องของการงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแล้วก็อย่างอื่นยังไม่ปรากฏว่าจะมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เรื่องราวของอุบัติเหตุเคราะห์หามยามร้ายสำหรับคนราศีตุลรอบปักนี้ก็ยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีนะครับ มาต่อกันในเรื่องของการเงินกันเลยนะครับการเงินคนราศีตุลต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในรอบปักนี้เวลาจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือเรามีเกณฑ์วิ่งเต้นหาเงินก้อนโตสักก้อนเพื่อจะมาใช้จ่ายคุณสำเร็จคุณได้เงินตามที่คุณหวัง แม้ว่าอาจจะรอนานหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ผ่านพ้นหรือว่าได้รับการอนุมัติผู้การพร้อมที่จะนำเสนอผลงานของคุณหรือว่า ง่ายๆว่าคุณจะได้รับการอนุมัติสินเชื่อในส่วนที่ร้องขอยิ่งถ้าใครที่กำลังอยากจะซื้อรถซื้อรานะครับคนราศีตุลบอกเลยว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จได้รถมาครอบครองแน่นอน สำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับกทรถที่คุณเพิ่งได้มามันคือรางวัลในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ด้วยเป็นประมาณนี้กู้แบงก์กู้ธนาคารไม่มีปัญหาเงินในระบบถือว่ามาเต็มนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดขณะเดียวกันเนี่ยเงินนอกระบบก็คือการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็มาในทิศทางที่ดีอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าจะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเด็กผู้หญิงนำโชคลาภมาให้เป็นเลขเดียวกันกับกทรถโดยที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่เห็นกทรถออกมาก่อนแต่เขาหยิบยัดใส่มือให้นั่นคือโชคลาภคุณสามารถที่จะซื้อตามได้เลยไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับต้องอิงอาศัยในเรื่องของบุญกุศลเป็นตัวหลักจึงจะทำให้เรื่องของการงานการเงินบริบูรณ์สมบูรณ์โชคลาภมาดังที่ผมพูดไว้ คนราศีตุลรอบฝั่งนี้บุญที่ควรจะเริ่มต้นทำเสียก่อนที่จะถึงวันที่สิบหกก็คือบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ตามกำลังศรัทธา หรือจะทำบุญสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัดหรือจะเป็นซุ้มประตูโบสถ์ก็ได้ ในกรณีถ้าวัดใดที่ท่านกำลังสร้างหอระฆังอยู่ชาวราศีตุลร่วมบุญสร้างได้เลยตามกำลังศรัทธาหรือจะทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้รวมถึงมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการหูหนวกตาบอดล้วนแล้วแต่สามารถทำได้ทั้งสิ้นแล้วเป็นบุญที่จะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีตุลสมบูรณ์บริบูรณ์ในสิ่งที่ปรารถนาเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์รอบปักนี้คนราศีตุลเนี่ยแนะนำกราบนมัสการกับองค์พระอัจนะที่วัดศรีชุมนะครับองค์พระอัจนะเนี่ยจะเป็นพระปางพระปูนปั้นนะฮะปางมารวิชัยอยู่ที่วัดศรีชุมนั่นเองหรือจะเป็นหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงถึงองค์หลวงพ่อพระไสยที่จังหวัดหนองคายหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงก็ได้รวมถึงองค์ปู่สดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยหรือว่าในโลกเลยก็ว่าได้นะครับอยู่ที่วัดจันทรังสีจังหวัดอ่างทองคนราศีตุลแวะไปสักการะขอความเป็นสิริมงคลโชคลาภได้เลยแต่ถ้าไปอ่างทองลำบากก็ไปที่วัดปากน้ำก็ได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อคนราศีตุลทำบุญสุนทานแล้วแล้วก็เข้านมัสการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าทิศนำโชคดาวคู่มิตรเลขที่วันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลนำโชคชาวราศีตุลรอบปักนี้คือทิศเหนือกับตะวันตกสองทิศกรณีจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปใกล้ไกลก็ควรจะเล็งทิศทั้งสองนี้ไว้จึงจะดี ดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผอมบางผิวขาวหน้าตาจิ้มลิ้มพอสมควรอายุไม่เกินสามสิบปีคนนี้จะมาจากทางทิศตะวันตกรวมถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับ เวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับแผงประจำคนราศีตุลก็ควรจะดูดาวคู่มิตรที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึง วันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วยนะครับส่วนเลขมงคลนำโชคคนราศีตุลนอกเหนือจากกทรถที่เพิ่งได้มาแล้วก็จะมีเลขมงคลนำโชคอย่างนี้ก็คือเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขสี่ครับ วันที่วันที่สิบถ้าซื้อช่วงวันที่สิบหรือว่าวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองถือว่าโอเคมีโอกาสแล้วก็จากนั้นจะเป็นวันที่สิบสี่ สิบห้าและวันที่สิบหกตามลำดับ เวลานะครับ สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สิบสามนาฬิกาสิบนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีส่วนสถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของคนราศีตุลคือปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆหน้าโรงพัก หน้าเต็นท์รถหน้าโชว์รูมรถรวมถึงในวัดที่เดินทางไปทำบุญก็ได้ทั้งสิ้นหรือหากแม้นเรามีโอกาสได้เดินทางไปค้างอ้างแรมที่ไหนแล้วแวะพักตามโรงแรมตามรีสอร์ทต่างๆแล้วมีคนมาขายที่มีลักษณะแบบนี้ คนราศีตุลก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันในกรณีไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปก็ลองดูกทรถของเราก็ได้ว่ามันโอเคหรือเปล่าเราชอบไหมฝันเห็นหรือยังก็เสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกัน ถามว่าอันดับที่สองทับสามเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ไหมถ้ามองตามดวงชะตาน่าจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือว่าจะเป็นสามตัวบนตรงๆรวมถึงสองตัวล่างด้วยนะครับส่วนรางวัลเนี่ยเท่าที่ดูก็น่าจะเป็นรางวัลที่ห้าซะมากกว่านะครับก็มีโอกาสที่จะถูกได้เช่นเดียวกันแต่บางคนอาจจะถูกสองใบสามใบประมาณนี้สุดแท้แต่ว่าบุญทำความแต่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างให้กับคนที่เกิดในราศีตุลมหาเฮงอันดับที่สองทับสามกับผมหมอกฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับมีเรื่องราวดีๆรออยู่มากมาย สำหรับท่านใดที่ดูแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปสวัสดีครับ